เอาอะไรวันนี้ โหมโหมมาดูนกบินนี่ นู่น นู่น ใช่นกจริงปะน่ะ ฮะ ฮะโม ใช่เปล่า ใช่นกจริงปะ ฮะ น่ะ ใช่จริงๆไหม
แม่จริงอ่ะ
เขาคือหุ่นยนต์ เขายังไม่ได้ใช้ถ่านมั้งโม นี่มันคือรีโมทเขานี่ ไปไปไปดูอย่างอื่นกันเร็วปะ
น้ำหมดแม่บีแม่
นู้นอยู่ทางนู้นรถตำรวจอ่ะไป
เอ้ยไงสาวไงข้าง ว้าว
มีแต่ไดโนเสาร์ ไหนทำใหม่ดิมังกี้อ่ะเร็วๆ <laughs> ปะ นี่นี่อยู่ทางนี้หรือเปล่า
เฮ้ย
ไม่ใช่
เฮ้ย
นกนก อะไรอ่ะยีราฟอีกแล้วไปดูรถตำรวจกันปะ โมอยากได้รถตำรวจไม่ใช่หรอ
ไอ้โนมัน
ฮะ
ไอ้ ไปโนมัน ไอ้มามะ
อะไรอ่ะมาโพนี่ มามามานี่เร็ว เอาเดินไปอีกดิ เอาอะไรอ่ะอันนี้เหรอ จะเอาไหน ไหนมี
อันนี้
มีมีกี่แบบไหนแม่ดูก่อน อ๋อมีสีเขียว นี่มีสีขาว
อันนั้นสี
อ๋อน้ำโมจะเอารถตำรวจใช่ไหม เอาไปถ้าจะเอาก็ไป อุ้ย ไปคิดเงิน เดินเดิน เดินเดิน ไปถือไปบอกเขาว่าพี่ครับใส่ให้หน่อยพี่ครับใส่ถ่านให้หน่อยครับ ไปให้พี่เขาใส่ให้ไป ไป ใช่ใช่พี่เขาก็ใส่ได้ ไปเฝ้ารอเลย ไปจี้ไปรอ ไปนั่งรอเขาใกล้ พี่เขาใส่ให้เลยไปรอใกล้ๆเลยเดี๋ยวเขาไม่ใส่ให้
อยากหาอะไรน่ะ
อะไรนะ
อยากหาอะไร
ไปโรงเรียนเปล่า ไปไหมคะ อ่าไปนะ ถ้าไม่ไปเขาไม่ใส่ให้นะทานอ่ะ โมได้แล้วนะ ได้ยังได้ยัง เฮ้ยมีไฟแล้ว วางเนี่ย กล่องวางไว้ก่อน น่ะไปได้แล้วน่ะ อ่า <laughs> อะไร น่าไปได้แล้วน่ะ อ่ะขอบคุณครับพี่ก่อนเร็วๆ ขอบคุณครับ เอาเล่นก่อนไหมเล่นก่อนไหม เอาเร็วๆเอาเล่นเร็วๆเดี๋ยวไปเล่นที่โรงเรียนต่อ โอ้ยไกลไปไกลไปไปเอามาก่อน เอา ชนต้นเสาลูก ไปเดี๋ยวไปเล่นที่โรงเรียนต่อไป ขึ้นรถ